สวัสดีครับพบกับ SuckerGamerReview นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม phopho Beta 2 นะ ซึ่งเป็นเกมหน้าเว็บนะ แต่ก็หนุกๆนะเห็นเขาพูดกัน <laughs> ผมกำลังหา หมาไซบีเรียนะ เพื่อนผมอะ เอามาดูเลยนะว่าเกมเป็นไง ยังไงหนุกไง เกมเรดี้นะ เริ่มแรกมันจะสุ่มอาวุธให้เรานะ
แล้วเราก็จะตายที่สุดนะคะเดี๋ยวคอยดูค่ะ
โอ้
ไอ้ยะตาบอด
ยิงมันเลยครับยิงมันยิงมันยิงมันครับโอ้เกมนี้หนุกมากเลยนะบอกให้ เป็นเกมที่น่าเล่นนะเดี๋ยวผมส่งไอ้แก่นะคือเราต้องยิงโคตรอีโมให้หมดสิ้นซากไปเลยนะฮะ เนี่ยผมเลือกปืนได้นะ
เอื้อ มีคำว่าเอื้อด้วย
แต่ ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาถามผมได้นะเขียนคอมเมนต์ มันจะมีใครถาม คนเราดังๆเนาะ
ตอนนี้มันก็ไม่มีใครดูอยู่แล้วนะคะ
โป้งโป้งโป้ง
แล้วมีใครจะถามบ้างไหมฮะ
ก็เพิ่งถาม เฮ้ย
ก็เพราะ
ไอไก่
นาน1 ปีมีคนดูแค่3 คนเองนะฮะ โหดไหมอะ
เฮ้ยมันไปแล้วไอไก่มันไป
อย่าในกล้าหญิงเอาไม่เอาเอาหญิงหาย
เออ เราเป็นไก่นะเราแอบยิงเขา อย่างเงี้ยไอ้นี่เออเนี่ยเอ้ยอย่าโต
หมาเดินไม่ใช่หมาเดิน
ยู มาเดินมาเดิน แต่ว่าเราก็รีบเปลี่ยนปืนนะเมื่อกระสุนหมดนะ เกาะตรงนี้มีปะไม่มี
ไอ้ยะ
เกมนี้สามารถบั๊กได้นะเดี๋ยวผมเอื้อ <laughs> เดี๋ยวผมเอื้อ เดี๋ยวผมสอนวิธีการบั๊กให้ดู
ขึ้นมาอุ๊ย
โอ้ยโดนอีโมยิงโอ้ยกดรีซัน
มีซ้ำ
รีซันรีซัน โดนไล่ยิงอยู่ อีโมไล่ยิงผมพ่อแม่รังแกฉัน
ปัญญาอ่อนเลย
ใช่ลืมบอกเลยอยู่กับคนโกกินะฮะ ไปแล้วหนีแล้ว
ดีวิชาคู
เอ้ย ต้องเดินไปต้องพอง นั่นบัช เนี่ยเราสอนวิธีการบักพื้นดินนะไม่ใช่ถึงกับพื้นดินขนาดนั้นนะ มาดูกัน ย้ายเราทำอย่างนี้ก่อนตึ๊ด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  ในนี้เราก็จะอยู่ในดินนะ เนี่ยตอนนี้ไม่ใช่นะดูเหมือนอยู่บนพื้นค่ะแต่ดูเหมือนเราเตี้ยไปป่ะ
ฮะ เออ
นั่นแหละ แต่ว่าเราอะอยู่ตรงพื้นแล้วเนี่ย
บัฟเสร็จตายปั๊บเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหคนสุดท้ายเลยเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องแอคชั่นเท่าไหร่
แต่เรื่องโดจินนี่เขาสุดยอดเลยนะฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โหกูกิ๊กดูทุกวันเลยค่ะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะฮะ ไม่ใช่เหมือนคุณ
อุ้ยบอมชอบเป็นอะไรที่ชอบบอมมาก
ไม่ใช่เหมือนคุณนะฮะดูทุกวันทำทุกวัน
บอมมีอานุภาพที่แรงมากนะแต่สิ่งที่ผมชอบใช้ก็คือ sniper นะ
เรื่องของมึงสิฮะ
<laughs> อะไรวะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอีโมยิงแล้วเมื่อเราถึงใกล้แล้วแล้วเราก็พูดว่า fucking the bitches
ยิงผู้หญิงไอ้หน้าตัวเมีย
ใครตายก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ โอ้ยเลื่อนอีกแล้ว ก็ ไซส์กำลังมี แดะ
แค่
เอ้ยเอาคีย์บอร์ดด้วยกันมาดิ <laughs> มันชอบปรับไซส์
ก็มึงนั่งทับอยู่อะ
<laughs> เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราได้ snipe นะเนี่ยได้ snipe
คุณผู้ชมคะอย่าสงสัยนะว่าหน้าเป็นยังไงหน้าสะทุนมากนะ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะลอยจะตาย
ลอยกับหมาฮะ เอ้ยหมาน่ารักกว่าเลย
ยิงซ้ำแล้วก็พาศพนี้ไป ไว้ที่วัด
วัดแจ้ง
อะไร วัดน้อยนางหงส์นะ โอ้โหเดือน30จะไปยิงใครได้อะ รอถือปืนนี้นะแล้วก็พูดว่า
เดี๋ยวตอนนี้ก็
fucking the bitches
เอา คนละตอนกันเลย
อ๋อมีเสียงด้วย อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอาปืนมา
มึงไปทำอะไรเขาอ่ะ
ไอ้ไก่เราใช่เออ
ควาย
โอ้ ปืนมา
ทุกคนนะเพื่อนผมโง่นะคะอย่าไปสนใจอะไรมันมากนะ
อุ้ยมันยิงโดนเลยเหรอ เออ
ที่บอกกันฮะเพื่อนผมโง่ฮะที่บอกกันฮะ
อะไรเอออุ้ยได้บอมเลยโอ้โอ้เออ ที่ผมไม่อยากใช้บอมก็เพราะอย่างเงี้ยอ้าวมาตายอะไรตรงนี้
โอ้โหขาเอาขาดเลย กูเลย
เออ เออเออเอาให้โดนไอ้ไก่ โอ้ก็ชนะนะครับเกมนี้ก็ฝากรีวิวกันด้วยนะก็
บ๊ายบายครับพบกันใหม่ครับ
<laughs> พบกันใหม่กับปีหน้านะฮะบ๊ายบาย